สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้แม่ติ๊ก น้องเสือ น้องจระเข้จะมาชวนเด็กๆนะคะ มาร้องเพลงชาติเคารพธงชาติพร้อมเพรียงกัน พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วทั้งหมดแถวตรง
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสามัค ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สถาปเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย